หก อาหารนะครับที่ช่วยป้องกันเบาหวาน และถ้าเราทานต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้เราผอมลงด้วย อันแรกเลย เรารู้อยู่แล้วว่าข้าวแป้งน้ำตาลไม่ได้ห้ามทาน แต่ให้ทานน้อยๆ และเน้นหวาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเติมหวานเข้าไปเนี่ยเขาพบว่ายิ่งเรารับประทานเครื่องดื่มผสมน้ำตาลบ่อยๆ มันจะยิ่งทำให้ร่างกายเนี่ยมีภาวะเอาน้ำตาลไปใช้ได้แย่ลงนะครับ เหมือนในงานวิจัยนี้รับประทานเครื่องดื่มที่หวาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือไม่หวานเนี่ยเราก็เลยช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับน้ำตาลน้อยลง พอได้รับน้ำตาลน้อยลง ร่างกายก็เลยมีโอกาสเป็นเบาหวานน้อยลง และโอกาสอ้วนน้อยลงดังนั้น ข้อที่หนึ่ง หวานศูนย์ ข้อที่สอง น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลเขาพบว่ามันจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ ข้อดีของการลดน้ำตาลในเลือดก็หมายความว่าถ้าเรายังไม่ได้เป็นเบาหวาน จากงานวิจัยพบว่าคนที่ทาน apple cider บ่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็เลยทำให้ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ เติมแค่ เอ ซี วี เข้าไปในมื้ออาหารเช้ากลางวันเย็นแค่นี้ แค่มื้อละครึ่งถึงหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยบางคนน้ำตาลต่ำได้เลยนะครับ ดังนั้นตัวมันจึงมีหน้าที่ลดน้ำตาลในคนไข้เบาหวานได้อยู่แล้ว และแล้วถ้าฉันเป็นคนปกติล่ะ ฉันไม่ได้เป็นเบาหวานน่ะ ทาน เอ ซี วี จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยถูกเอาไปใช้ได้ดีขึ้น ข้อที่สามคือน้ำเปล่าถ้าเราดื่มน้ำเปล่าเนี่ยเขาบอกเลยว่าจากงานวิจัยพบว่านะคนที่ดื่มน้ำเปล่าเราก็จะลดปริมาณน้ำตาลที่เข้าสู่ร่างกายทำให้เราอ้วนยากขึ้นด้วย แล้วการดื่มน้ำเปล่าเนี่ยหลังจากนั้น สามสิบ นาทีเนี่ยมันจะกระตุ้นระบบการเผาผลาญก็คือเวลาเราดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆช่วงท้องว่างก็จะทำให้เรามีระบบการเผาผลาญที่ดีขึ้นติดต่อกัน สามสิบถึงหกสิบ นาที ข้อสี่นะครับคือเวลาที่เราจะรับประทานผักนะผักมีทั้งผักที่มีแป้งและผักที่แป้งต่ำมากแต่เขามีงานวิจัยบอกว่าถ้าเรารับประทานผักที่มีแป้งต่ำ พอแป้งมันหายไปใช่ไหมมันจะถูกแทนที่ด้วยน้ำกับใยอาหารดังนั้นข้อที่สี่คือทานผักแป้งต่ำผักแป้งต่ำเนี่ยมีข้อดีก็คือในงานวิจัยเขาบอกว่าตัวใยอาหารที่เพิ่มขึ้นกับปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้เราอิ่มนานขึ้นมันก็จะส่งผลตามนี้คือส่งผลทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมข้าวได้ช้าลงพอเราทานข้าวน้อยลงเราก็จะเป็นเบาหวานได้น้อยลงถ้าเราทานข้าวน้อยลงเราก็จะอ้วนยากขึ้นแต่สำหรับใครก็ตามบอกว่าบางครั้งมันเป็นไปไม่ได้เช่นเราไปงานเลี้ยงเพื่อนเราจัดอาหารให้เราไม่ได้เลือกอาหารเองบางทีอาหารเหล่านั้นอาจจะมี น้ำตาลอาจจะมีแป้งอาจจะมีข้าวเยอะๆทำยังไงดีเทคนิคของผมคือแบบนี้เราสามารถพกนิวล็อกได้นิวล็อกจะมาเป็นกล่องๆแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแบบใหม่นะแบบใหม่เนี่ยจะมีสองแผงวิธีการกินกินง่ายมากเลยใครที่รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ทานเค้กแค่ชิ้นเดียวอาจจะทานนิวล็อกเข้าไปนะครับหนึ่งเม็ด ก่อนทานเค้กสักครึ่งชั่วโมง มันจะทำให้เค้กก้อนนั้นเนี่ยดูดซึมได้ช้าลง บางคนบอกว่าทาน สอง เม็ดได้ไหมได้ สูงสุดไม่เกิน สี่ เม็ด ตัวที่ช่วยยับยั้งเอนไซม์ในการย่อยข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยขนาดปกติของมันคือ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัม ถ้า ห้าร้อย มิลลิกรัมก็คือ นิวล็อกเนี่ยสองแคปซูลเท่ากับ ห้าร้อย มิลลิกรัม แต่ถ้าทาน max dose เลยคือทานขนาดสูงสุดเลยคือ สี่ แคปซูลต่อมื้อนะครับ แค่นั้นก็พอนะครับ หนึ่งกล่องจะราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท มีทั้งหมด สอง แผงหรือ ยี่สิบ เม็ดนะครับ ดังนั้นพิเศษนะครับ เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะทุกคน ผมให้ หนึ่ง กล่องแถม หนึ่ง กล่อง เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้น ดังนั้นใครก็ตามที่ไม่ได้ฟังไลฟ์นี้ เขาจะซื้อ หนึ่ง กล่องในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับ พิมพ์ หนึ่ง แถม หนึ่ง แล้วแคปหน้าจอตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้แคปหน้าจอเพื่อนๆไปสอบถามนะครับ จะได้ New Rock ในราคากล่องละ สามร้อยเก้าสิบ ไม่พอนะครับ ถ้าชำระเงินเลยไม่ว่าจะเป็นโอนเงินหรือบัตรเครดิตมีค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ และถ้าใครเก็บเงินปลายทางจะมีค่าส่งบวกเก็บเงินปลายทาง เจ็ดสิบ บาท ดังนั้นใครก็ตามนะครับ อยากได้ หนึ่ง แถม หนึ่ง ต้องพิมพ์ หนึ่ง แถม หนึ่ง แล้วแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ แล้วไปยืนยันกับน้องแอดมินเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆจะได้ราคาเต็มแน่นอน กลับมาเนื้อหานะครับ ข้อ ห้า นะครับ หลายๆคนบอกว่ามีอาหารอะไรไหมที่เราสามารถทานเล่นๆ แล้วช่วยทำให้ลดโอกาสการเป็นเบาหวานได้ไหมนะครับ มีอันนึงเขาเรียกว่า flaxseed flaxseed จะหน้าตาแบบนี้ทุกคนในระยะยาวเนี่ยมีงานวิจัยข้างล่าง confirm เลยนะ ประมาณ ยี่สิบห้า งานวิจัย เขาบอกเลยว่าคนที่ทาน flaxseed เป็นประจำทุกวันวันละหนึ่งมื้อ พร้อมโยเกิร์ตหรืออะไรก็ตามนะ หรือเอาไปทำอาหารก็ตามเนี่ย เขาพบว่ามันจะช่วยลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็ลดโอกาสการเป็นเบาหวานในอนาคตได้ด้วย ข้อที่ หกสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยการทานกาแฟมัน มันมีประโยชน์ระยะยาวไหมผมเลยเอางานวิจัยนี้มาให้ดูนะครับเขาพบว่ากาแฟดำเนี่ยถ้าเป็นกาแฟดำนะไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มไม่ได้ใส่ครีมเทียมนะครับเพิ่มเนี่ยเขาพบว่ากาแฟดำนะถ้าดื่มในระยะยาว สิบ ปีจะลดความเสี่ยงในการเกิดเบาหวานนะครับใครสนใจก็สามารถไปดูในงานวิจัยนี้ได้เขาบอกว่าคนที่ ดื่มกาแฟเป็นประจำเนี่ยแล้ววัดผลในระยะยาว สิบ ปีเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ได้ดื่มกาแฟเนี่ยเขาพบว่าคนที่ดื่มกาแฟดำจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดเบาหวานได้และผลของกาแฟเนี่ยจึงส่งผลในระยะยาวแบบนี้แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องดื่มกาแฟนะแต่สำหรับคอกาแฟที่ถามผมว่ากาแฟมีประโยชน์อะไรในระยะยาวผมเลยบอกว่าสามข้อนี้แหละข้อแรกก็คือช่วยให้ตื่นตัวใช่ไหมข้อที่สองช่วยเบิร์นน้ำตาลกับไขมันและข้อที่สามเนี่ยช่วยทำให้นะครับมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นในร่างกายทำให้เราแก่ช้าลงด้วยแพทบอกว่าดื่มกาแฟของผมแล้วรู้สึกว่าติดใจนะครับอ่ะถ้าแพทติดใจผมให้พิเศษนะครับถ้าใครติดใจนะครับกาแฟตัวนี้นะครับจากราคากล่องละ สี่ร้อยเก้าสิบ ผมให้พิเศษเฉพาะไลฟ์นี้นะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทพิมพ์ สี่สี่สี่ นะครับแล้วก็แคปหน้าจอด้านบนนี้นะครับแล้วไปยืนยันกับแอดมินว่าได้ราคาพิเศษ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทจากคลิปนี้หรือไลฟ์นี้นะครับ โอเค รักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันไลฟ์หน้า สวัสดีครับ